สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ น้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ น้องฝนมีรถเข้ามาให้พี่ๆเลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ตอนนี้สต็อกรถตู้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากมายเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาสอบถามได้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆ พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามได้นะคะ ใครที่หารถตู้นะคะ มีให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะ มีฮุนไดนะคะเวนจอรี่นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ หรือว่าจะเป็นเครื่องอ่า สองจุดแปด นะคะ ของน้องฝนมีให้เลือกครบกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะจ๊ะ พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะพี่ๆ ใครที่อยากหารถใช้งานหารถขับนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เข้ามาก็สอบถามได้เลยนะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะมาออกรถกับน้องฝนสักคันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ พี่ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะ อ่ะสวัสดีค่ะ ใครที่หารถใช้งานหารถขับวันนี้นะคะ ต้องมาชมคลิปนี้นะคะ จัดรถตู้มาให้นะคะ พี่มีหลายคันมากๆเลยนะคะ คอมพิวเตอร์เวนจอรี่ฮุนไดมีให้เลือกครบกันเลยค่ะพี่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 หาแบบไหนสเปคอะไรนะคะ สอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สอบถามได้นะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยเนาะหาคันไหนรุ่นไหนนะจ๊ะฮุนไดตอนนี้นะคะ นี่เลยฮุนไดคันนี้สวยมากค่ะพี่ๆฮุนได เอช วัน นะคะ สองจุดห้า นะคะ ดีรักนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ นี่สภาพสวยเดิมโรงงาน รถมือเดียวป้ายแดงดีเซลคันนี้นะคะ อาจจะสกปรกนิดนึงนะคะ ฝนมันตกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ เดี๋ยวเราเช็ดให้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ ต้องมาจับมาจองกับน้องฝนแล้วนะ ออกรถกับน้องฝนเพียง สามพัน เท่านั้นนะคะ เรา เรามีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ สองครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ และมีบัตร เอส อาร์ ดี Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะคะ พี่ๆ พี่ๆคนไหนที่หารถตู้เวนจรถตู้เอ่อหรือว่าจะเป็นเวนเจอรี่หรือจะเป็นฮุนไดหน้าสั้นหน้ายาวมีให้เลือกครบเลยนะคะ พี่ๆหาแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆสอบถามได้นะคะฮุนไดคันนี้ราคาแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาเบาๆ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่ อ่าสภาพสวยมากสีดำคันนี้สภาพสวยจริงๆเลยนะคะ น้องฝนเวียนดูรอบคันให้ก่อนนะจ๊ะอ่ามีกล้องมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่เลย ประตูเปิดปิดออโต้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เอามันล็อกนะคะพี่ๆมันเปิดไม่ได้นะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสอบถามได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเวนจอรี่คันต่อไปกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสอบถามได้เลยนะคะสนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆคนไหนที่หารถตู้นะคะเอาใช้งานหาทำเงินทำงานนะคะหารถตู้ขับเนาะรีบตัดสินใจเลยนะคะออกรถไปนะคะได้ทำเงินทำงานได้จับเงินล้านกันอย่างแน่นอนค่ะพี่ได้จับเงินล้านกันอย่างแน่นอนนะคะไม่ผิดหวังจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะคะใครที่หาอยู่นะก็นี่ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ จี นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะพี่ผ่อนเบาๆแค่ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะจ๊ะใครที่หาอยู่จ้ามีไหมเอ่ย Ventury นะคะสภาพรถสวยเหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะ Ventury Ventury ก็สวยนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูภายใน นี่ค่ะ ภายในเวนจอรี่นะคะ สวยงามนะคะตามท้องเรื่องเนาะมีใครที่หาไหมเอ่ยนี่เวนจอรี่นะจ๊ะโตโยต้าเวนจอรี่มีอุปกรณ์มาให้ครบนะคะทุกอย่างเนาะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะมีใครสนใจเวนจอรี่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้นะคะมีทั้งตัว G และตัว V เลยนะคะพี่ๆมีทั้งตัว G และตัว V เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเขาถอยรถนะคะ ฉันอัดคลิปอยู่ มัวจริงๆเลยว่าดีสัโอ้ย สวัสดีจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะคอมเมนต์มาได้วันนี้ก็ชิลๆเนาะอยากดูคันไหนก็ สอบถามได้เลยนะคะอยากดูคันไหนสอบถามได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรถตู้มีให้เลือกเยอะมีให้เลือกหลายคันนะคะ พิมพ์มาได้สอบถามมาได้นะคะหาคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะจ๊ะ นี่ Toyota Commuter สองจุดแปด จี แอล หน้ายาวก็มีนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะให้น้องฝนนิดนึงนะคะก็มาติดตามน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะนี่หน้ายาวมีใครหาอยู่ไหมเอ่ย มีพี่ๆคนไหนหาหน้ายาวบ้างไหมหน้ายาวปี สองพันสิบเก้า มีทั้งแต่ง วี และไม่แต่ง วี เลยนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่จ้ะพี่ๆ นี่เลยจ้ะ ภายในนะจ๊ะนี่สวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่ๆอาจจะถือกล้องมั่วนิดนึงนะคะขออภัยด้วยนะคะ นิดนึงนะจ๊ะกล้องมั่วนิดนึงอ่า สวยงาม หาแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ชิวๆนะคะ พาดูรถนะคะ ในร้านเนาะว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็น้องฝนพามาชมรถในร้านนะคะ มีให้เลือกเยอะมีให้เลือกหลายคันนะคะ หาแบบไหนสเปคอะไรก็ สอบถามได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนนะคะคันนี้ถูกใจไกลบ้างหรือยัง
หาแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามได้เลยนะจ๊ะ
ได้
นี่รถเก๋งอะไรก็มีนะคะพี่รถเก๋งก็มีนะจ๊ะ อยากได้คันไหนนะคะ ก็สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามีให้เลือกเยอะมากมายหลายคันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะจ๊ะพูดคุยกันได้นะจ๊ะพี่ๆหาคันไหนรุ่นไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะออกรถนะคะ ออกได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ อ่ะ รถเก๋งก็มีนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะพี่ ราคานะคะ เริ่มต้นแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นค่ะพี่ ผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจสำหรับรถเก๋งอันติสนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า เท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อเบอร์นี้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ออกรถเพียง เก้าเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ หาน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลค่ะพี่ๆคุ้มมากๆเลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ที่สี่แยกตาปานค่ะพี่ๆ แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ทางไปสนามบินค่ะ ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้เลย แวะมาหาน้องฝนได้ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆอยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ ของเรานะคะมีให้เลือกเยอะเนาะอยากได้แบบไหนสเปคอะไรก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ใครที่หาแบบไหนสเปคอะไรอยู่ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ อ่ะ หาแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะ วันนี้ก็ชิวๆนะคะ พาให้พี่ๆดูบรรยากาศของร้านนะคะ ว่าร้านของเรานะคะ ประมาณไหนเนาะมีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ ที่เข้ามาให้พี่ๆเลือกเข้ามาให้พี่ๆชมนะคะ พี่ๆชอบคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายคัน ให้เลือกเลยนะคะพี่ๆมีหลายคันให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ อยากได้แบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ๆ อยากได้แบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ รถครอบครัวก็มีนะคะพี่รถครอบครัวนะคะ รถครอบครัว เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มือเดียวป้ายแดงคันนี้ก็สวยนะ คันนี้น้องก็สวยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้สภาพสวยนะคะ สวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ หรือจะเป็น Toyota Innova สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ก็สภาพสวยนะคะพี่ๆ คันนี้ก็สภาพสวยนะคะ หาแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนก็สอบถามได้นะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะออกรถกับน้ำฝนออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะพี่ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนก็สามารถออกรถกับน้ำฝนได้แล้วนะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยจ้า นี่เลยรถครอสนะคะ ตอนนี้ Toyota Cross นะคะ นี่ หนึ่งจุดแปด นะคะ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สีขาวสีบอลนะคะ สวยทั้งสองคันเลยค่ะพี่รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เบนซินผสมไฟฟ้านะคะ มือเดียวป้ายแดงราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันสีขาวคันนี้เนาะ ผ่อนเบาๆเริ่มต้นแค่ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะพี่ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ ผ่อนได้ยาวๆกันเลยนะคะ อ่าส่วนอีกคันนะคะ คันนี้นะคะสีบอลนะคะเอ่อ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะพี่ ผ่อนเบาๆเนาะ หาแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆหาแบบไหนสเปคอะไรนะคะ อยากได้รถคันไหนเพิ่มเติมก็สอบถามน้องฝนได้นะคะ ที่ร้านของเรานะคะ มีให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะพี่ รถ Vios Yaris อะไรก็มีนะคะ Vios Yaris ก็มีนะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้เนาะ บรรยากาศร้านวันนี้ก็ฝนไม่ตกบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ภายในมาครบหมด
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สอบถามกันได้นะคะพี่ๆสนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ นี่คันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้เนาะผ่อนเบาๆนะคะ ประมาณ หกพัน เท่านั้น ราคาเบาๆมาก สามแสน กว่านะคะ สามแสน กว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่หาอยู่นะ สภาพรถสวยหล่อเท่คันนี้ผ่อนเบาๆนะคะ มีใครที่หาอยู่ไหมเอ่ย มีใครที่หาอยู่ไหมเอ่ย รถสวยๆหล่อๆที่เท่นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตก็มีนะคะ พี่ยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะนี่ค่ะ คันนี้สีแจ่มมากแม่ สีแจ่มมาก ยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ ปี สองพัน คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เนาะ สภาพสวยมากนะจ๊ะ สภาพสวยมากนะจ๊ะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ต้องยกให้เลยสีแจ่มมากแม่ สีแจ่มมากแม่ อย่ามัวแต่มองนะคะ รถจะติดจองหมดแล้วนะคะ พี่ตอนนี้ขายดีหนักมากนะคะ สต็อกรถนะคะ เข้ามาแบบเดี๋ยวก็ติดจองเข้ามาเดี๋ยวก็ติดจองนะคะ พี่ใครที่หาอยู่นะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะพี่ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สนใจคันไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้ได้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะมีทั้งหมดนะคะ สามสาขาค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ แล้วก็อยู่ทางไปสนามบินเยื้องๆกับมอตาปีเก่าเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่ เอ่อทางไปสนามบินนะคะ พี่ๆใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น อยากสนเอ่อสนใจคันไหนเพิ่มเติมก็แอดบ้านเขียวน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรเบอร์นี้ได้ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ